นี่นะครับเป็น แมงสดิ้งนะครับทอดกรอบนะเป็นแบบแพคเกจจิ้ง เหมือน snack ครับเหมือนอาหาร เหมือนขนมนะฮะ อันนี้ยี่ห้อ ไฮโซนะครับไฮโซนะครับชื่อแมงสดิ้งทอดกรอบไม่รู้ว่าแมงสดิ้งเป็นยังไงนะแต่ผมไปค้นดูมันคือจิ้งหรีดขาวนะครับ รสบาร์บีคิว
จิ้งหรีดขาววงเทวัน
อะไรนะ <laughs> จิ้งหรีดขาววงเทวัน แบบไม่คิดว่าจะมีนะของพวกนี้นะครับก็ไม่คิดว่าจะมีนะส่วนประกอบนะครับก็คือเป็นแมงสดิ้ง 95% นะครับ แมงสดิ้งคืออะไรจิ้งหรีดขาว นะ เครื่องปรุง 3% มีน้ำมันพืช 1% แล้วเกลือ 1% นะครับ เป็นแมลงทอดนะครับแมลงทอดยี่ห้อไฮโซไฮโซไฮโซแต่ก็มี ระบบ น่าจะมี GMP ไว้นะGMP ตรงไหนเนาะ นี่ครับ GMP มีเครื่องหมาย GMP นะครับเป็นตามกฎหมายเลยนะครับมีอย.ด้วยถุงนี้25 บาทนะครับกับอีกอันนึงนะครับนี่เป็นดักแด้ทอดกรอบ นะดักแด้ทอดกรอบอันนี้ผมเคยกินบ่อยด้วยนะกินได้แต่ไอตัวอันนี้แมงสดิ้งเนี่ยผมไม่เคยกินเลยนะครับไอพวกจิ้งหรีดเนี่ย ต่อซองเนี่ยให้พลังงาน180กิโลแคลอรี่นะครับ1ซองนะครับ อ๋อควรแบ่งกิน2ครั้งคือซองหนึ่งนี้จะเกินนะครับ
มีให้แบ่งกิน
ก็คือซองหนึ่งจำนวนบริโภค1ซอง ที่ทำไมไม่เท่ากันกับตรงนี้ข้างหน้า นะแต่ข้างหลังนี้เขียนไว้ก็คือ80กิโลแคลอรี่นะครับ1ซองนะครับ ส่วนอันนี้ ตัวแมงสดิ้งให้90กิโลแคลอรี่ต่อซองนะครับ เอานี้เราจะลองแกะดูนะครับคือเดี๋ยวให้น้องก็ชิมดู คือผมไม่ชิมนะครับเพราะว่าผมไม่เคยกิน <laughs> อาจจะลองดู
เอาหมูหยิบอะไร
นี่ครับก็เป็นแมลงอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นจิ้งหรีดนะฮะ
แล้วพี่นึกว่าเป็นอะไร
นะ อันนี้จะเป็นจิ้งหรีดนะครับเป็นแมงสดิ้ง รสบาร์บีคิวนะ รสบาร์บีคิวนะครับอันนี้ต่อไปก็จะเป็นดักแด้นะครับดักแด้อันนี้ดักแด้รสชีสนะครับ
ชีส
รสฉีกยาก ฉีกละ
ไหนเอามือก็ได้ มันกรอบกว่า
ครับนี่ครับปริมาณก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว25 บาทนะครับรสชีสนะอันนี้รสชีสเดี๋ยวนี้จะลองชิมดูนะครับ ลองชิมดู เสียงชิมนี้รสชาติเป็นไง
เหมือนปลากรอบครับ
ขอให้ชิมทีละเม็ดตักเป็นช้อนเลย
เป็นไงบ้าง
นะครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับเหมือนปลากรอบอ่ะ
เหรอ
ปลากรอบตัวเล็กอ่ะที่เราใส่กับปลาป๋องอ่ะ มันก็เหมือนปลากรอบ
อันนี้ดักแด้อร่อยอร่อยกินง่ายนะครับดักแด้ จิ้งหรีด จิ้งหรีดชิม
ได้ครับ
บาร์บีคิวไหม เป็นบาร์บีคิวนะ ผมไม่ค่อยกล้ากินกินทั้งตัวเลยเหรอ ลองสักตัวหนึ่งนะครับไหนๆก็ซื้อมาแล้ว ได้กลิ่นบาร์บีคิวจริงๆครับก็เหมือนขนมมานะแต่เป็นแมลงครับ
อันนี้จะอร่อยกว่า อันนี้อร่อยกว่า
ก็อร่อยดีครับนะก็เป็นอาหาร
เข้มข้นกว่า
พื้นบ้านวัฒนธรรม
แม่เข้มข้น
ก็ขอให้เขาขายดีๆนะครับก็โอเคครับโอเคครับสวัสดีครับ